อ่ะ พบมันก็มีจาก อ่ะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 เฮียโอ้ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยเอ้ย ใช่อ่ะ
ฮัลโหลมีอะไรครับ เอ้าคืออะไรอ่ะ
อะไรเฮีย มึงอะไร อะไรเฮีย
แต่นะเขาไม่ใส่ชุดนี่นา
มาดิเฮีย
เดี๋ยวต้องไปส่งสภา เขามาตีแบบเนี้ย มี story ต้องใส่สูทไม่ใส่สูทโดนปรับ
ขอขอ ขอขอรายละเอียดเลย
ออกจากพื้นที่เลยครับ
ครับ
ออกให้หมดครับ
โทษโทษโทษพี่
มาดิ
ลงมาก่อนดิ ตามไปดิ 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 ตามไปดิ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเอ้า
เออจูเนียร์อิโมระอิโมระ
ลงมา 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 ลงมา
อะไรอ่ะพี่
ลงมาหน่อยครับ ลงมาหน่อย
ลงมา ลงมา ทำอะไรกัน
ลงมาหน่อยครับ
อะไรนะพี่ศักดิ์
เนี่ยตีเขาทำไม
คือผมเห็น ฮะ ไม่คือเขาอ่ะควักเขาอ่ะควักอาวุธมาทำลายบ้าจ่างครับผมต้องช่วยแก๊งผมอยู่แล้วอ่ะพี่
ตามตามแล้วจับมัน อะไรอ่ะ
โอเค นั่นแหละ งั้นก็ไปคุยที่สนถ้างั้นนะไป
ได้ครับได้ครับ
หมอเจอสนอแล้วครับคุณหมอเจอสนอแล้วครับผมครับ
หลังสอนอเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
มึงไหวกูเปล่า แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเอาไปข้างล่างเลยนะ
เรียบร้อยครับ คลิกที่บัตรอันเจล
อันนี้
ใช่ใช่เราคลิกที่อันเจลแล้วก็มันจะตัดเองเลย
เออของพี่ยังเป็นระบบเก่าอยู่เลยอ่ะ
อ่าข้างล่างสุดครับ
แกกูอยู่ข้างล่างเอาหมอ
เดี๋ยวแยกห้องนะ แยกห้องแยกห้องแยกห้อง
ได้พี่พี่เอาไว้ไหนอ่ะพี่เอา
คนชูไปในห้องคุกนั่นแหละ
ได้ได้ ไอ้สแกนหมออยู่หน้า
พี่โลโบฝากเคลียร์เรื่องไมโลกัน
หมออยู่หน้าสอนอวะอยู่ข้างล่าง
เหี้ย
หมอไงหมอหมอหมอ โอเค
ได้ไหมอ่ะ ไหวกับผมหรือเปล่าสองคนเมื่อกี้ ไหวกับผมเปล่า
เดี๋ยวพี่มาแป๊บ
ได้พี่ มิวข้าวมากเลยอ่ะ
รอแป๊บรอแป๊บ
สแกนเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นพี่ผมกำลังไป เนียนๆอยู่
อ่าตามนั้น
ซื้อของอยู่เอา
ในห้องหลักฐาน
สวัสดีครับ
ฮัลโหลว่าไงครับ
อันนี้มีแก๊งไหมครับ
มีครับ
ขอดูบัตรแก๊งหน่อยครับ
บะบะจ่าง
ครับอันนี้ขออนุญาตใส่บินนะ
แล้วผมโดนอะไรครับ
กินข้าวด้วยเนี่ยเมื่อกี้
ครับ
โดน
กินข้าวเมื่อกี้
ชัดเลย
ทราบไหมครับ
รู้ใช่ไหมใคร
ตำรวจเห็นว่าทะเลาะกันนะครับ
อ๋อใคร
ใช่ใช่
แล้วจับผู้ต้องหาได้ไหมครับ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับต้องต้องมาถามตำรวจทีนะอันนี้ผมขออนุญาตใส่บินก่อนนะครับ
ส่งในห้องหลักฐาน
เรียบร้อยครับคุณตำรวจครับเชิญได้เลย
สวัสดีครับ
ป่ะ
ผมโดนอะไรพี่
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
ดูเห่าอ่ะเฮ้ย
แต่ลางๆอยู่นะผมอะ
คืออะไรอ่ะ
งั้นส่งส่งรูปมาดิอยากเห็นนะ
ผมพอจำได้อยู่
รูปห้องห้องแจ้งรูปหลักฐาน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ใช่คือผมอ่ะ
ใครทำอะไรผม
ผมอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ทำอะไร
สักกลินเอาจริงนะไม่ได้จะมีปัญหาอะไรกับเขาเลยอยู่ดีมาแทงผมนะ
ผมถามเขาแล้วนะ
อืม
ถามว่า
อยู่ดีมาบัมรถผม
มาบัมรถผม
ไม่ก็มาอยู่ดีมาบัมผมไม่ทำมีปัญหาอะไรกับเขาเลย มาบัมเรียกเพื่อนมาบัมเนี่ย คืออะไร
โอเคครับ
เธอวันนี้เธอ เล่า
อ่ะ กลายเป็นอย่างนี้ผมก็เลยจะขับรถออกไป
อืม
ตอนเนี้ยผมเจอป้าจ่างกำลังบัมรถกับคนหนึ่งอยู่
อืม
พอผมบัมปุ๊บอ่ะพอพอรถเขารถฝั่งฝั่งนั้นเสียใช่ป่ะ
อืม
ป้าจ่างก็ลงไปปุ๊บเขาฝั่งนั้นเขาก็ควักอาวุธ อ่ะผมเห็นป้าจ่างโดนแทงป้าจ่างอ่ะโดนแทงผมเลย
จะมาแทง
เก็บไปให้เลยสองหัว
เอ้ยส่งมาให้ดูเลย
อ๋อขี้หัว
ใช่สองคนนั่นแหละ นั่นคือเหตุการณ์จากฝั่งผมนะครับเขาบัมรถกัน แล้วก็ลงเขาควักอาวุธป้าจ่างก็
ไปเรียกป้าจ่างมาพี่ตีตอนเนี้ยเป็นทะเลาะวิวาทอยู่
เหนื่อยอีกละ
อยู่ข้างในข้างในในในเลยในในมามา
เล่นลืมไหมครับกฎปัจจุบัน รู้ว่ารู้ว่าใครทำเอ้ยไม่ไม่ลืมครับแต่ห้ามรู้ว่าใครทำคือกฎฝ่ายเวทีใช่ไม่มีละแต่คือตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครทำเกิดอะไรขึ้นครับ แต่กลัวหัวไปสองเมื่อกี้ ที่เขาผมไม่รู้แล้วพี่แต่ผมต้องปกป้องแก๊งผมก่อนวะ
เธอ
มาสอนอเลยมาสอนอเลย
อยู่อยู่สอนอข้างบนค่ะ ข้างล่างได้ไหมอ่ะ
ที่อยู่ข้างล่างตอนเนี้ยอยู่ครอบคลุมตัวอยู่ข้างล่าง
โอ้เราน้องลงไปได้ไหมตำรวจเขาให้รอข้างบนน่ะ
อ่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์บ้าจ่างอยู่ข้างบนสอนอครับ
โอเค
เกิดอะไรขึ้นมาครับ
เออวิสเปอร์ วิสเปอร์เขาอยู่ไกลแหละแต่ว่าพี่ แล้วไม่ต้องพูดชื่อใครทั้งสิ้นแต่ว่า
โอเคพี่ คือ เอาครับพี่เผาพี่เผาพี่เผา รอบนี้พลาดครับโดนผมเก็บไปสอง อะไรเนี่ย เจ้าหนุ่มมึงเป็นใครวะ แต่มึงไม่ไหวกับกูนะเมื่อกี้
ได้ ได้ค่ะได้
เมื่อกี้ใช่คนป่ะครับทำอะไร
เอ้ยแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยบอกให้อยู่ห้องนู้นไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปห้องนู้นไปห้องนู้นไปห้องนู้น
ก็ผมเรียนราง
ไปห้องนู้น
สาม
สอง
จำได้ยิน
หนึ่ง
โอ้โห
กูงง
นึกว่าใคร อืม
ยังไงเล่า
ตอนแรกคือบ๊ะจ่างอ่ะขับรถทางตรงมาดีๆพี่แล้วบ๊ะจ่างอ่ะชนเขาอ่ะขับรถคือมาตรงหน้าชนเลยแล้วบ๊ะจ่างก็เลยแบบกระเด็นออกจากรถเลยแล้วเนี้ยบาก็ขับมาคือแทนที่เขาอ่ะจะขับมาเฮ้ยขอโทษนะครับ เขาเก็บรถแล้วเขาก็จะไปเบิกรถใหม่
แล้วไงต่อ
โอเคมาก็ซิปไปว่ะ แล้วทีเนี้ย น้องก็เลยบอกคุณคะคือแล้วเขาอ่ะลงรถมาแล้วใส่หัวลิง เราบาก็คุณคะใส่หัวลิงด้วยพี่แล้วทีเนี้ยเขาเราบาบอกว่าคุณคุณขับผิดเลนนะ
ถือคนคอนเซ็ปต์ อืม
แล้วเขาก็ถือปากฉลามออกมาค่ะ แล้วมันก็แบบเฮ้ยคุณชื่ออะไรเนี่ยทำไมทำไมอย่างเงี้ยคุณขับผิดเลนนะเขาไม่สนใจเขาเบิกรถ แล้วก็บีบแตรแล้วก็แบบเออตอนนั้นนะวะจ่าก็คือแบบ
แต่ไม่รู้อะแต่โดนไปโดนผมไปสองหัวเมื่อกี้
อารมณ์ขึ้นละแต่พยายาม ระงับ อารมณ์ก็เลยไปขายพิซซ่าต่อค่ะ
อืม
พอขายพิซซ่าปุ๊บ เขา ดีนะที่ยังไม่ได้กดขายอ่ะเขาลงรถมาอีกพี่ป้าจ่างก็รีบขึ้นรถแล้วไปควักอาวุธไปก่อนแล้วเขาก็บีบแตรให้เหมือนแบบตามรถเขาอ่ะแล้วเขาเอาเพื่อนมาอีกหนึ่งคนคือคนนั้น
อืม
จ่างก็เลยแบบ เฮ้ยยังไงกันแน่วะพยายามคิดละถ้ามีรอบที่สามอะ บะจ่างก็คือจะเปิดเลยเพราะว่าป้องกันตัวเองไง มันมีรอบที่สามมาอีกเขาพยายามบีบแต่ก็คือมาชนรถบะจ่าง
ก็มา
เออไอเราก็เลยแบบ
แยะ บอกแล้วไอ้คน
อันเนี้ยน้องป้องกันตัวนะน้องก็เลยชนให้รถเขาพังแล้วน้องก็คือต้องยังไงก็ต้องทำลายเขาอะพี่
อืม
เพราะไม่งั้นไม่งั้นก็คือไม่รู้ทำไมแบบเขาเป็นคนที่ผิดแท้ๆอะ
อืม
เออ นี่คือแบบว่าละระงับอารมณ์มาสองรอบละอันนี้คือรอบที่สามคือทนไม่ไหว
โอเค
อะไรพี่จัดให้ละสองหัวนั่นน่ะ
ดีนะพี่เธอมา
เห็นพอดีคือเห็นพอดีเลย
ตอนแรกบาจะไม่ลงรถจนกว่าเพื่อนจะมาใช่บาแบบรวมสยามแต่คนแบบช้ามากแต่พี่เธอมาเลย
อ่า ใช่เห็นพอดีเว้ยเพราะว่าพี่ขับรถไปแล้วเอ้ารถประจ่างนี่แล้วแบบเห็นบัมอยู่ก็นึกว่าแต่แรกนึกว่าแม่คะนิ้ง
อืม
อ่ะฮะแล้วพอบัมเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพี่ก็ดูว่าเป็นยังไงคราวเนี้ยป้าจ่างลงไปปุ๊บฝั่งนั้นเขาก็ควักอาวุธเลย
อือหือ อ่า อ่าค่ะ
ใช่ก็เลยเอ้ามีเรื่องเหรอก็เลยต้องช่วยป้าจ่างไง
บ้าปกติจะไม่ไม่เปิดใครหรือว่ามีอะไรนิดหน่อยคือพยายามที่จะแบบว่า อันนี้นะพี่จะไม่ไอ้นี่นะ อันนี้คือแบบว่า จนแบบ ขึ้นอะอารมณ์ขึ้นอะ
ก่อนจะขึ้นมีทำไมพี่สักการไหม
<laughs> มีค่ะ
ขอหน่อยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะจะระเบิดละ ไมโล
เราก็คือตอนแรกอะใจใจของบ้านะคือแบบเฮ้ยเราอะมี story แก๊งอยู่ใช่ไหมกำลังคิดอยู่ว่า เชื่อมันสามารถมีแก๊งได้หรือเปล่าวะอันเนี้ยคิดละ
อ่า แบบก็งงตอนแรกพี่นึกว่าเป็นแม่คะนิ้งก็เลยงงเอ้าทำไมทำไมแม่คะนิ้งไม่ใส่สูทก็เลยลงไปปุ๊บเอ้าเห็นเขาควักอาวุธพี่ก็ควักเลยดิ พอเขาแทงป้าจังก่อนไงใช่ปะล่ะ
ใช่ค่ะ น้องอาจจะลงจะลงไปแทงก่อนแหละแต่เจอไม้ขี้หัวไปแปะ อืม
ไปพี่เอาให้ละ
แล้วอีกคนคือใครอะพี่
พี่กะเพรากับใครคนหนึ่งไม่รู้อะ ชอบเลย ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่เผานะ แต่ก็ภาวนาอยู่ว่า มึงจะเจอกูแล้วกัน
คือใจใจของน้องอ่ะคิดตอนแรกเลยว่าคือถ้าเป็นคนรู้จักโอเคเขาคิดในใจว่าเอ้ยน่าจะเป็นคนรู้จักแน่เลยถึงกล้าใส่หัวแบบนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยคนในแก๊งหรือ
ไม่แต่เขาเขาไม่มีแก๊งเขาไม่มีแก๊ง พี่พี่กะเพรายังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้น
ฮัลโหล
เปล่า
ทองสุก
พี่อ้วนครับ
เขาเขาเขาอันนี้เปล่า
พี่พี่อ้วนครับพี่ได้ยินผมไหมครับ
เขา
ผมพอดีเนี่ยเมื่อกี้
สยามเลย
ผมจะไปทำธุระกับพี่เผาใช่ไหม ผมขับวนรถเล่นอยู่สยาม
ทำธุระ
แล้วอยู่ดีๆผมโดน คนที่ชื่อแบบชื่ออะไรนะเมื่อกี้ผมฟังอยู่ชื่อ
วงวงพูด
ที่อยู่เคียวสวยอ่ะ
จ้าง
อ่าชื่อบาจ้างพี่เขาเขาบัมผม ใช่ใช่ใช่ผมเห็นพี่อยู่ตอนผมเนี่ย ใช่ผมโดนบัม
อ่ะ อ่ะ
แล้ว
ลูกพี่แหลม
ใช่แล้วเขาพอผมลงไปอ่ะผมลงจากรถแล้วนะพี่
ก็มึงไหวหรือเปล่าวะกับกูอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะมาดิ
ผมเลือกที่จะพูดคุยผมถามเขาแล้วว่ามีอะไรปะครับหลังจากที่เขาบัมผมมาสักพักหนึ่งอ่ะ
บอกให้ บอกให้เข้าไปข้างใน
ใช่ใช่พี่อ้วนแล้วแล้วเขาก็ลงมาควักปากฉลาม เอางี้เดี๋ยวผมคุยกับพี่ศักดิ์ก่อนพี่ เดี๋ยวโอเคผม
อ่ามีแก๊ง
เขาบอกว่าเขามาขับรถเล่นมันเป็นไปได้เหรอครับ
จำได้ เมื่อกี้ผมไปฟังเขาเล่ามาด้วยผมจำได้ อยู่สอนอครับ
เรียกสภามาด้วย เขามีแก๊งปะ ถ้ามีแก๊งต้องเรียกสภามานะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เหมือนกัน
อืม อ้ำทองสุกครับ ทองสุกครับ วู้ฮู
ผมวิ่งหนีเขาด้วยนะครับตอนแรกอ่ะก่อนที่เขาจะตีพี่เผาก่อนที่เขาจะแทงพี่เผาทีแรกอ่ะก่อนที่ผมจะควักอ่ะ
้ สวัสดีครับกูเข้ามามีเรื่องตลอดไอ้เธอมันเข้ามาแล้วมันมีเรื่องตลอดเลยกูงง
ใช่ วิ่งมาแทงพี่ผมก่อนเลย
พี่คะเราแล้วทีเนี้ยคือเราอะได้ได้รับการคุ้มครองตรงเนี้ยเราถ้าบาเปิดก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าบาคุ้มครองตัวเองไง
ใช่มันเราไม่ได้ไปอันนี้นี่เขามา
เราจะผิดหรือเปล่า
มีไหมพี่ศักดิ์
ไม่เราเรียกสภามาเลยเรียกเรียกพี่หมอมาก็ได้มา
ก็ทำตามหน้าที่พี่ศักดิ์ไหม
เรียกพี่หมอมา
ได้ได้พี่อันนี้พี่พี่ศักดิ์ตามทำตามหน้าที่พี่ศักดิ์ก็ได้
ดีนะที่จับได้
แต่ผม ผมขอคุยกับเขา
ดีนะที่จับได้
ผมได้ยินหมดแล้วพี่ตอนที่เขาเล่าอ่ะพี่ไม่พูดผมก็รู้
เรียกได้ใช่ไหมคะ
ผมไปฟังมาพี่
ได้
ผมได้ยินเขาเล่าทุกคำพูดเลยพี่
เอาลงมา
มา มาหาพี่เลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้ก่อนนะ
คุยกัน
ค่ะ
เขาเขาเขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว ว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง
มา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 
นี่ไงอ่ะมา
อืมบัมรถผมทำไมอ่ะ
ฟอร์โมผลทำไมโหพี่จำไม่ได้เลยสินะ
ไม่คือพี่ปลอมตัวอยู่พี่ไปทำธุระของพี่แต่พี่ไม่ได้ชนจอพี่มันไม่ได้ชน
แต่พี่ รอคะ
นี่เอา
แต่คำขอโทษพี่ก็มีค่านะถ้าพี่ลงมาแล้วบอกว่า
ไม่
เอ้ย
เอางี้แต่จอจอพี่มันไม่ได้ชนบะจ้างจอพี่ไม่ชน
ป้าจางพี่ขอโทษนะคะ แต่ป้าจาง อ่ะพี่ฟังนะ ถึงจอพี่จะไม่ชนแต่ป้าจางบอกว่าพี่คะพี่ขับมาเลนผิดนะ แล้วป้าจางแทนที่พี่บอกว่าพี่ขอโทษนะแต่พี่กลับควักอาวุธมา
เออ เออ
ฮะควักอาวุธตอนไหน
พี่ว่าคนเราอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
ตอนที่
ตอนตอน
เรา
คุณไม่อยู่
ตอนแรกตอนแรก
ไหนครับ
ค่ะอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ
ตอนแรก
ไม่พี่จะควักรถไปทำธุระของพี่อยู่แล้วว่าพี่มี
ค่ะ รอคะ
ไม่แต่
ภารกิจที่ต้อง
ควักถึง
มันเกี่ยว
ทำ
สองรอบ
ไม่แต่แต่มันเกี่ยวกับผมแล้วนะที่ผมโดนคุณแทงหรือคุณตีเนี่ย
อ่าใช่คุณหยุดก่อนหยุดก่อนเนาะ
มันเกี่ยวกับผมแล้วนะ
ขอขอคุยกันตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่ะถูกไหมแล้วพี่พี่ก็ขับไปอ่ะอ่ะฟังว่าจัง
เออพี่กะเพราควักมาถึงสองรอบนะคะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
อ่ะค่ะค่ะคุณพูดมา
กูไม่รู้อ่ะ
พี่อันเนี้ยตรงเนี้ยที่พี่ลากตัวเองมาสองคู่เนี่ย
ค่ะ
โอ้
เพื่อที่จะให้มาเคลียร์กันไม่ใช่ให้มาทะเลาะกัน
ปวดหัว
เข้าใจไหม
อ่ะฟังนะว่าจ่างพี่อ่ะปลอมตัวอยู่พี่ก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเราถูกไหมพี่ก็เลยขึ้นรถไปน้องรับน้องเพราะว่าพี่ต้องรีบไปทำธุระ
อืม ค่ะ
ไหวเปล่าหนุ่ม
ถูกไหมทีเนี้ยพอพี่อะขับ
เคลียร์เออเดี๋ยวเขียนให้พี่ไป
ทำธุระของพี่อยู่แล้วพี่ไปเจอเราใช่ไหม พอเห็นเป็นเราพี่ก็เลยขึ้นรถอ่ะแต่เราควักพี่ก็เลยไม่ได้อะไรพี่ก็ขับไปต่อถูกไหมพี่ไม่ได้ลงไป
ไหวเปล่าหนุ่มไหวเปล่าหนุ่ม
อันนี้คือสรุปกี่กี่เหตุการณ์คะอันนี้สรุปเหตุการณ์แบบรวบๆหรือว่าไงของป้าจ่างมีถึงสามเหตุการณ์ของพี่เลยนะ
อ่ะคือจะเอายังไงว่ามา
นี่ไงจะเอายังไงเถียงไม่
ไม่ค่ะ คือว่าจ่างอ่ะอาฟังนะคะ ตอนครั้งแรกอ่ะพี่พี่คนที่นั่งมาด้วยฟังก็ได้นะ ว่าจ่างขับมาถูกเลนค่ะเลนขวา
ผมไม่ฟังละ
พี่กะเพราเขามาชนเต็มๆแล้วว่าจ่างขับกลับไปคือว่าจ่างอะกระเด็นออกมาจากข้างนอกเลย
ว่าไงหนุ่มว่าไง แต่สองคนเอากูไม่อยู่นะ แต่สองคนเอากูไม่อยู่นะเมื่อกี้
อ่ะแต่จอผมไม่ได้ชน
แล้วว่าจ่าง พี่ฟังก่อนได้ไหม
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังฟังให้น้องมันพูดก่อนพี่
อ่ะแล้วพี่ก็ขับมาเก็บรถแบบไม่สนใจอะไรเลย
ว่าไงหนุ่มว่าไง
แล้วป้าจ่างจะไปบอกว่าแล้วพี่อ่ะเอาใส่หน้ากากมาด้วยซึ่งป้าจ่างคิดว่าเฮ้ยเป็นพี่ในแก๊งแกล้งแน่เลย
เนี่ยเข้าใจผิดละเห็นไหม
อ่ะแล้วคือคุณใส่หน้ากากปุ๊บแทนที่จะถอดมาว่าเฮ้ยหรือแบบพี่กะเพราเองขอโทษนะ พี่กลับควักอาวุธออกมา
เนี่ยเจอละคนนี้
อ่ะพี่กะเพราควักมาหนึ่งแล้วพี่ก็เก็บไปป้าจ่างว่าเฮ้ยเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใคร คือป้าจ่างไม่เอากล่องซ่อมไม่เอาอะไรพี่เลยแค่ต้องการเขาขอโทษแต่พี่กลับเดินกลับมาแล้วควักอาวุธอีกรอบหนึ่ง
เออเออ เออ เอาเลย
ป้าจ่างก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ ป้าจ่างก็เลยไปขายพิซซ่าเหมือนเดิมแล้วพี่ก็ขับรถมาหาป้าจ่างอีกมาบีบแต่แล้วก็ตอนที่ป้าจ่างอันนี้พี่ก็พยายามที่จะเหมือนกวนป้าจ่าง
อืม โอ้โห
อันนี้รอบที่สอง
อ่ะอันนี้คือ
แล้วรอบที่สาม
อ่ะให้
อืม
ให้น้องไล่จบพี่
คือพี่ก็ลงมาอีก ตอนที่นั้นแล้วพี่บีบแต่
สามเหตุการณ์นะ
เหมือนอะถ้าว่าจ่างไปอย่างเงี้ยเราไปกวนกวนพี่ตอนขายพิซซ่าเราแบบบีบบีบแต่อย่างเงี้ยพี่หมายความว่าอะไรทักทายเหรอคะ พี่รู้ถึงสามครั้งที่ป้าจ่างขับรถแล้วป้าจ่างไม่ได้พูดอะไรไม่ไม่โพสต์ติดเทไม่แบบว่าเฮ้ยพี่ขออะไรนะแค่คำบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันเงี้ยแทนที่แบบเอ้ยป้าจ่างพี่เองไม่ขอโทษพี่กลับเงียบใส่เหมือนพี่แค่ต้องการหาเรื่องเท่านั้นเอง
อ่าโอเค จางจาง
อ่ะอ่ะอ่ะฟังของ
หยุดตอนนี้ฟังพี่กะเพรา
อ่ะอ่ะสู้
พี่บ้างนะ
อ่ะ
เอา
คือพี่ไม่ได้หาเรื่องอะไรเราเลยไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเรื่องเนี้ยเข้าใจปะ
ไป
เหรอคะ
ถูกมันไม่มีความจำเป็นต้องมาหาเรื่องเราแล้วจอพี่ตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ชนเราแล้วพี่ก็ปลอมตัวอยู่แต่พี่ควักออกมาเพราะพี่จะขึ้นรถแล้วพี่จะไปทำธุระของพี่กับน้อง
แล้วทำไมไม่พูดคะ
เอาก็พี่ปลอมตัวอยู่
ปลอมตัวอยู่
แล้วพี่ส่งข้อความมาได้ไหมมีเบอร์กันไหม
อ้าวแป๊บนึง
เอาตรงว่าตอนนี้หน้าคุณก็บาง
คือมันบักหรือไม่บักก็ไม่เกี่ยวค่ะแต่พี่ปลอมตัวแต่พี่มาทำถึงสามครั้งเนี่ยนะ
ฟังพี่กะเพราก่อน
สรุปครั้งสุดท้ายคุณตีผม
คือคือคือ
ไอ้ก็แทนแป๊บนึง
พี่ ปลอมตัวมาแต่พี่อ่ะก็ไม่ได้ในในความของพี่อ่ะคือไม่ได้ชนเราถูกไหม พี่ก็เลยคิดว่าเอ้ามาชนพอเรามาถามว่าชนทำไมพี่ก็ไม่ได้ชนนี่ถูกไหมพี่ก็เลยขับไปทีเนี้ยพี่ก็เลยไปรับน้อง อ่าตอนตอนแรกที่พี่ควักออกมาเพราะพี่ควักก่อนขึ้นรถถูกไหมอ่าพี่ไปรับน้องเสร็จปุ๊บพี่ก็วนหาธุระของพี่ถูกปะซึ่งไม่เกี่ยวกับเราแล้วพอเห็นเราขายพิซซ่าอยู่ ไอ้น้องพี่กระโดดลงไปแล้วพอแล้วไม่ใช่ถูกไหมน้องก็ขึ้นรถถูกไหมทีเนี้ยเราควักออกมาพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมก็คือเหมือนบ๊ะจ่างคิดมากไปเองพี่จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
พี่พี่อาจจะบีบแต่อะ ในมุมมองพี่พี่อาจจะบีบแต่แบบเออ
แล้วถ้าบ๊ะจ่างครั้งหน้าบ๊ะจ่างมีปัญหาว่าชนพี่บ๊ะจ่างก็เอ้ยพี่จอไม่ตรงแล้วก็ขับไปวนหาพี่สักสองสามรอบบีบแต่ก็ได้ใช่ไหม
พี่ไม่ได้วนหา
หรอแต่พยายามมาชนมาเบียดมาอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
เรียกทั้งสองคนมาไม่ได้ให้มาทะเลาะกันนะ
ไม่บ๊ะจ่างฟังพี่วนหาธุระของพี่อยู่ถูกไหมไม่ได้เกี่ยวกับเรา
วนหาธุระของพี่อ่ะแล้วอย่างนี้จะจบได้ยังไงคะพี่ว่ามันจะจบได้ยังไง
แล้วพอพี่วนแล้วพี่ก็ขับออกไปต่อพอมันไม่ใช่เราไม่ใช่อ่ะเราไม่ใช่ธุระของพี่อ่ะ
ใช่
พี่ก็ขับออกไปข้างนอกต่อกับน้องพี่ทีเนี้ยเราก็เลยมาชนพี่ถูกไหม
บางทีคำขอโทษมันก็จบอะค่ะจริงๆคำขอโทษแค่นั้นมันก็จบ
อ่ะฟังพอมาชนกันเสร็จแล้วใช่ไหมทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกอ้าวเฮียเขาคงเข้าใจผิดแล้วพี่เลยบอกบูลงไปถามเขาซิว่าบัมทำไมเข้าใจปะ
อ๋อแต่พี่บัมกลับหลายรอบเนี่ยนะคะ
ก็ใช่
พี่บัมหนูตลอดเลยค่ะ
คุณใช้อะไรคิดคุณใช้อะไรคิดรถรถคันนั้นจะไปบัมกับรถคุณ คุณลองคิดมองมองมองมุมนั้นด้วย
คือตอนแรกนะคุณบีบแต่มาฉันขับตามแล้วมันไปสะกิดหลังคุณกลับหันหลังมาแล้วชนชนชน
ในมุมมองพี่เรามาบัมพี่อ่ะ
ใช่
ในมุมมองพี่เห็นไหมพี่ก็มองแค่ว่ามุมมองพี่เองค่ะพี่ภาพไม่ตรงเอ่ยอะไรไม่ตรงพี่ก็อ้างอ้างอ้างแบบนี้ค่ะพี่ก็ชนะไปเลยค่ะ
พอพอ
แล้วคุณไม่อ้างเหรอ
อ้างอะไรเหรออันนี้พูดตรงๆเลยเนี่ย
ผมก็พูดตรงๆเลยเนี่ย
เดือด
คุณไม่ควรเกี่ยวอะไร
หนึ่ง
เกี่ยวดิผมโดน
ไม่
ใช่ใช่คุณโดนแต่คืออันนี้กำลังเล่าเหตุการณ์ไง
มาจ่างตอนน้องลงไปถามว่าชนทำไมทำไมไม่คุยก่อนแล้วแทงก่อนทำไมแค่นั้นแหละ
โอ้ก็พี่ควักอาวุธมาก่อนหรือเปล่าตอนแรก
น้องพี่ถาม
พี่บอกให้หยุดทั้งคู่เลยพี่บอกให้หยุดทั้งคู่เลย
ถามก่อนนะครับตั้งแต่ลงรถไปผมถาม
ก็ใช่ไงไม่ไม่แต่คุณมาเกี่ยวข้องอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็ใช่ไงครับก็ผมเกี่ยวข้องไงตอนนี้ผมเกี่ยวข้องแล้ว
โอเคเงียบค่ะฟังพี่ศักดิ์ค่ะ
พี่คุยดีๆด้วยแล้วนะ
หัวเราะ
งั้นไปเคลียร์กันเองพี่จะเจลพวกเองทั้งคู่
ได้พี่
ได้ค่ะ
แยกเจลโบลิ่งโบว์กับตู้ปลา เคลียร์ข้างนอกเอาเอง
ตู้ปลาแก้ไขเสร็จแล้วเหรอ
เจลได้หมดแหละ
อะไรนะทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท คนละสิบนาที
อันนี้อันนี้เผากับใครนะหน้าบักว่ะมองไม่เห็น
บู
ปรับ
โบ
อย่าลืมปรับ
ชื่อกอแทนครับ
อันเจลไหม
เท่าไหร่คะ
ใบละสิบนาทีคนละใบ
ได้ค่ะ
ตรงนี้
เอาจากตัวของมาจากมาเลย
โอเค
งงกูงงกูงง
คนละสิบนาทีสองคนอะ เสื้อฮูดอะ
เป็นวิทยาทานนะครับอันนี้คุณเรียนหมวดเห็นไหมครับ
โอ้
วิทยาทานนะครับ
กูงง
ฮัลโหลตำรวจทะเลาะ
ไม่เป็นไรมั้ง
อยากปรับคอมให้ภาพไม่ตรงจังเลยค่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ทำไมต้องจิกกาดอ่ะ
ไม่เอานะ
ไม่บอกพี่อาเธอร์พี่อาเธอร์อยากอัพคอมครับ
แล้วแต่นะ
หยุดหยุดหยุด
แต่คนนี้เป็นประชาชนนี่สิบนาทีเหมือนกันใช่ไหม
ทะเลาะวิวาทประชาชนสามสิบหรือเปล่า
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงยึดไปเลยใบหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ผม
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
อายุไม่มีเมนูฝากฝากตัวหน่อย
โอเคครับ
ไปปิ้งขนมปัง
ขออนุญาต
วู้ฮู้วิจะไปเจอแล้วว่ากูกอดไหม
คุยด้วยแป๊บ
เออเหมือนกันดีว่ะ เรื่องมัน ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะ
งง
คุณจะพูดว่าผมไม่เกี่ยวไม่ได้แล้วนะคุณทำร้ายผมแล้ว
อ๋อได้ค่ะเกี่ยวจะเกี่ยวอะไรก็ได้ค่ะถ้าคุณเดือดร้อนแทนพี่หรือว่าจะทำอะไร
ไม่ครับเดือดร้อนด้วยตัวเองครับคุณทำร้ายผม
ก็แล้วแต่ โอเคค่ะฉันทำร้ายคุณนะคะยังไงฉันก็ขอโทษด้วยนะคะคุณ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะค่ะ
ฝั่งพี่เผาไป
ฉันสามารถขอโทษสวัสดีและขอบคุณได้นะคะ
ไอ้ส่งโบลิ่งโบ๊ทหมดแหละเผื่อเป็นนัวข้างใน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เอาสองคนเลยพี่พี่สองคนเลยค่ะ
อ๋อเธอก็
ครับ
ของเธออันนี้ทำคดียัง
อันเจลครับ
ดึงที่ผมมาดึงที่ผมมา
ทำยัง
ไม่ไม่ดึง
ขอตำรวจเช็คได้นะครับ
ยังไม่ทำครับพี่
อ๋อนี่แสดงด้วยแสดงด้วย
กูมาปกป้องอะเอ้ยกูมาปกป้องเฉย
ตำรวจฮะขออันนี้อยู่แก๊งหรืออยู่อะไรอ่ะคนที่อยู่กับเผาอ่ะ
เอ็นะครับพี่บ้า
พี่คะแล้วแล้วอันเนี้ยคือแบบมี story อยู่กับแก๊งอ่ะมันจะสามารถที่จะแบบว่ายังไงได้บ้างคะเนี่ย
ห้องสุขอันนี้สิบนาที
เดี๋ยวต้องคุยกับเรื่องสภาเดี๋ยวพี่คุยกับสภา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้
พี่บ้า
ครับ
ใครจะเข้าอยู่ ใครเข้าอยู่
อืม
คนปลอมตัวใครจะอยากถูก
เอานั่นไงเขาอยู่ทองสุก
เจ๊เจ๊เราเราออกมาก่อน
ว่ารอซอยดำเลยเอาแน่
ไงบ้างครับตรงนี้ไม่เจอนานเลย
โทษและสวัสดีขอบคุณครับ
สบายดีค่ะ
โอ้เจอกันในเรื่องการยามยามที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้
ไม่รู้ว่า
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ใจเย็นนะครับ
จะล้ำล้ำจะล้ำจะล้ำจะล้ำ
ได้ครับสุดหรอกำลังไป
มาทำอะไร โดนค่าปรับเลย เก่งละเก่งละ เห็นนะ
ครับ
อ่าเรื่อง คน ว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ชื่อแม่งยากจังวะ
เขาล็อกประตูพี่พี่กุมภา
ไอ้ ฉลามแดงอ่ะก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของสภาไปเพราะอยู่ทองสุก
ค่ะ
เรามี story กับแม่คะนิ้งอยู่
เอาไงอ่ะพี่
ค่ะ
เขาเหมือนแบบเขาจะพูดว่าแบบพี่เผาผิดอ่ะพี่เข้าใจป่ะแบบจะพูดว่าแบบขนาดพี่เผาแบบ คือ อ่าได้เดี๋ยวผม
อู้หู
พี่พี่กุมภาพี่กุมภา
โอ้ยแล้วกูเก็บไปสองเลยเมื่อกี้ แต่คือมันควักอาวุธแล้วเว้ยมันควักอาวุธแล้ว ให้ไปยี่สิบลูกนะครับบอสสองหัวขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ไม่คือคือเขาควักอาวุธแล้ว เขาควักอาวุธแล้วเว้ย คือตอนแรกอะผมอะ
พี่
จอดดูเลยแล้วคราวเนี้ยเห็นป้าจ่างลงไปแล้วเขาควักอาวุธควักอาวุธเสร็จผมก็ต้องไปช่วยป้าจ่างถูกต้องไหมผมทำ ผมปกป้องป้าจ่างอะผมต้องปกป้องป้าจ่างอยู่แล้วอะ คือแบบไอ้เหี้ยผมก็นึกว่าเป็นเรื่องอะไรพอลงไปแล้วมันไม่ใช่แม่คะนิ้งอะผมก็แบบโอเค ผม ก็ดูอยู่ว่ามันจะยังไงแล้วป้าจ่างก็แบบลงไปปุ๊บฝั่งนั้นควักอาวุธป้าจ่างควักอาวุธผมก็เอาชิบหายละกูต้องช่วยป้าจ่างอะ ตอนนี้ผมติดเราติดแม่ตอนที่แม่คะนิ้งอยู่ ผมคือผมก็ทำหน้าที่ปกป้องครอบครัวผมแบบ สุดๆแล้วอะ นี่คือเราเขาเนี่ย เราไปเหรอ
นั่นดิ
ลองลองถามสภากันไหมว่า
เขาเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอสภาให้นี้ก่อนนะคะพี่
เอ๊ะ
ยังไงดีอะ
พักแล้วบ้าสลบด้วยเราต้องช่วยใช่ เขาส่งมาซื้อ ถ้าลองทานแล้วยองส่งไปขอแม่คันนี้ ตีกันสองเวทหนึ่งได้ปะตอนนี้ ตีกันสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบาเข้าไปถาม เออพี่พี่ตำรวจคะอันนี้ไปได้หรือยังคะ
เขาโดนปรับทำร้ายสมาชิกไหมครับแบบเนี้ย
อะไรนะครับ
อันอันนี้หนูไปได้หรือยังคะพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะโอเคป่ะพี่ป่ะ
เรียกรวมแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้
ได้ค่ะพี่
เหี้ย
พี่บาไปไปบางนากันค่ะ ค่ะใช่
สี่พันห้าใช่ไหมอ่าใช่ไหมเค บ้าคิดยังไงได้สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือผมเรียน ผมว่าผมว่าคุณเรียนผิดที่แล้วผมว่าคุณเรียนผิดที่